ครับนะหลวงปู่ทองสุขรัตเมโทนะครับ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดหนองค้อบ้านค่ายระยองนะครับท่านจะเมตตาจุดเทียนชัย จุดเทียนชัยแล้วนะครับ โดยมีคุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิลและคุณใจแอนเชิญยิ้มนะครับ ร่วมในพิธีด้วยนะครับ เทียนชัยได้ถูกจุดขึ้นแล้วนะครับนะเทียนซ้ายขวานะครับ เมื่อเวลา 8:49 น.วันที่ 21 กันยายน 2568 วัดหนองค้อบ้านค่ายระยองได้จัดพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นพิเศษ ได้แก่ พระปิดตาสาริกาเทวดาน้อยและนางกวักเรียกทรัพย์เพื่อเป็นที่ระลึกในงานบุญกฐินประจำปีที่จะมีขึ้นในวันที่ 9 ตุลาคม 2568 นะจะเห็นนะ พิธีเสกวัตถุมงคลนะครับนะหลวงปู่ทองสุขรัตเมโทนะครับ วัดหนองค้อบ้านค่ายระยองนะครับนะ เหมือนพุทธซ้อนเหมือนกันฮะเพราะด้านหลังท่านเนี่ย นะเป็น หลวงปู่ทิมนะครับนะเท่ากับนั่งปกเสกสององค์นะครับนะมีหลวงปู่ทิมด้วยเพราะว่ามีบาตรน้ำมนต์ที่ นะรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับนะก็ขอบารมีหลวงปู่ทิมในการเสกด้วยนะครับก็เท่ากับหลวงปู่ทองสุขแล้วก็หลวงปู่ทิมนะ หลวงปู่ทองสุขวัดหนองค้อบ้านค่ายระยองนะครับนั่งปก อธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นะครับ วัตถุมงคล ที่ระลึกงานกฐินประจำปี 2568 นะครับนะมีพระปิดตา มีเทวดาน้อยแล้วก็ นางกวักนะครับ ที่ระลึกงานกฐินประจำปี 2568 พระครูพุทธิศาสตร์มุนี หลวงปู่ทองสุขรัตเมโทพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าวาดวัดหนองค้อ บ้านค่ายระยองนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระยอง
นะครับในการ ทำบุญ
รุ่นนี้นะครับนะดูแลการจัดสร้างโดยคุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิลนะ
เป็นที่ปรึกษา ท่านก็ ซึ่งท่านก็พระครูพุทธศาสตร์
นะหลวงปู่ทองสุขนะครับ ท่านจะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะฮะที่มณฑลพิธีนะครับ นะท่านโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่มณฑลพิธีนะครับ นะ ท่านพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับ ครับนะพระชยันโตนะครับนะหลวงปู่ทองสุขรัตเมโทท่านพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่กองวัตถุมงคลนะครับ นะเดี๋ยวท่านจะนะดับเทียนชัยนะครับ นะก็มีคุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิลนะครับคุณใจแอนเชิญยิ้มนะครับ นะร่วมในพิธีนะครับ หลวงปู่ทองสุขนะรัตเมโทนะท่านเจิมที่ภาพนะครับ นะท่านเจิมที่ภาพนะครับ นะท่านเจิมท่านเขียนอักขระยันต์นะครับ ท่านชมนะเสียงดังนะเสียงดังดีนะ
รุ่นเสียงดังเดี๋ยวถวายไปปู่
นะ นะ
ดับเทียนชัย
นะท่านเมตตาดับเทียนชัยนะครับ นะหลวงปู่ทองสุขรัตเมโทนะครับ
ดับ
วัดหนองคอบ้านค่ายระยอง นะดับแล้วนะครับเทียนชัยนะครับ นะหลวงปู่ นะ นะท่านดับเทียนซ้ายขวานะครับ
ก้มเลยก้มเลยก้มเลย
ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิโอ้ดีนักดีนักดีนัก
โอ้นี่ท่านบอกดีนักดีนักดีนักนะครับนะหลวงปู่
ปู่ครับฝากน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์หน่อยครับ
นะ ทองสุข
อ่ะลูกศิษย์มาม้วนเดียวเลยครับ
รัตเมโทฮะ
รับน้ำมนต์ทีเดียวเลย
นะ ลูกศิษย์นะครับนะก็มารับน้ำมนต์นะจากหลวงปู่นะครับ
ไม่ได้